เหตุการณ์โจรงัดตู้เซฟลับของบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในซอยรัชดานิเวศ 9 กลางเมืองเลยนะครับได้ทรัพย์สินไป 14 ล้านคำถามคือบ้านหลังนี้ถูกออกแบบป้องกันการโจรกรรมอย่างดีนะครับคุณผู้ชมแม้กระทั่งตู้เซฟเขายังทำเป็นตู้เซฟ built-in แบบลับอ่ะ คือต้องเปิดหลายหลายจังหวะถึงจะเจอตู้เซฟทำไมโจรถึงรู้ตำแหน่งตู้เซฟได้ นี่คือสภาพบ้านเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น จะเห็นว่าเหล็กดัดเนี่ยติดทั้งหมดนะฮะทุกประตูทุกหน้าต่างมีเหล็กดัดหมด เจ้าของบ้านอยู่กัน2คนสามีภรรยา ทั้งคู่ไปเที่ยวสงกรานต์ออกจากบ้านวันที่14กลับมาที่บ้านวันที่16พอกลับมาถึงบ้านเนี่ย ถ้าดูภายนอกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ปรากฏว่า พอเดินเข้าไปข้างใน เหล็กดัดบางส่วนมันถูกง้าง
เขามาซ่อมให้
อันนี้คือประตู ลักษณะของประตูเนี่ยคุณผู้ชมจะดูนะฮะ
คืนแรกก็นอนไม่หลับเลยกลัวเขากลับ
ถูกงัด นอกจากนี้ก็จะมีหน้าต่างหน้าต่างเนี่ยถูกเปิดออกและมีการงัดเหล็กดัดที่อยู่ที่หน้าต่างด้วย
มันเปิดออกเลยอย่างนี้
อันนี้เป็นประตูนี่เป็นหน้าต่างเห็นไหมฮะ
อ๋อตอนที่กลับมามันแง้มเยอะขึ้น
นี่คือจุดสังเกตแรกที่เจ้าของบ้านเห็นไอ้คราบดำๆเนี่ยอันนี้ผมสันนิษฐานเองว่าน่าจะเป็นการเก็บลายนิ้วมือของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ค่ะ
เนี่ยฮะภรรยามาชี้ให้ดูด้านในถูกงัดเพราะฉะนั้นจะมีการงัด2 จุดก็คือหน้าต่างในห้องน้ำ
มันเปิด 90 องศาแล้วเหมือนเขาพยายามจะคงจะพยายามเข้ามาแต่ติดเหล็กดัดก็เลยเข้าไม่ได้แล้วเขาก็
และ ก็ด้านหลังก็คือที่ห้องครัวประตูกับเหล็กดัดถูกงัด
มัน
ทีนี้พอขึ้นไปที่ชั้น
แง้มอย่างนี้เลยแล้วก็มีรอยงกแงะอันนี้คือเบื้องต้นสามีและครอบครัวช่วย
2ให้ดูสภาพห้องนอนครับ ถูกรื้อกระจัดกระจายอย่างนี้คุณผู้ชม และที่อยู่ตรงกลางห้อง นั่นคือตู้เซฟครับ ตู้เซฟเนี่ยถูกลากออกมาจากห้องลับ
แต่เขาเหลือเงินกงเต็กของเราไว้ตลอด
ตู้เนี่ย หนักกว่า50กิโลกรัม แล้วคุณผู้ชมดูสภาพของตู้เซฟ คือมันถูกทำลาย จริงๆเนี่ยจากการแกะข้อมูลเนี่ยพบว่าเขาพยายามจะงัดด้านหน้าก่อน แต่งัดไม่สำเร็จงัดจนกระทั่งไอ้พวงที่ใช้หมุนรหัสเนี่ยมันหลุดออกมา คือภาพนั้นเนี่ย ทางภรรยาเจ้าของบ้านเนี่ยหยิบขึ้นมาโชว์ให้กับ ผู้สื่อข่าวดูด้วยนะฮะไอ้พวงที่ใช้สำหรับการหมุนรหัสหลุดออกมา คาดว่า คนร้ายเนี่ยคงงัดด้านหน้าไม่ได้ก็เลยใช้วิธีทุบจากด้านบนลงมา พังทั้งหมดเลย แล้วก็เอาของในเซฟเนี่ย เอาออกไป ทีนี้คุณผู้ชมฮะ นี่คือเซฟ จริงๆในเซฟเนี่ยจะมีลักษณะของกระเป๋าแล้วก็ข้าวของ ที่เก็บอยู่ข้างในด้วย นี่ คุณผู้ชมดูสิฮะ ของมันอยู่ครบแต่ว่าหมายถึงตัวกระเป๋าเนี่ยครบแต่ของด้านในเอาไปหมดเลยนี่เห็นไหมฮะ
อืม
เอาไปหมดเลย แล้วทิ้งของทุกอย่างไว้ให้ดูอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆกับตู้เซฟเนี่ย แบบนี้เลย นอกจากนี้เจ้าของบ้านก็พาเปิดให้ดูตามลิ้นชักต่างๆซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันก็ถูกรื้อค้นคุณผู้ชมฮะ
เขาก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็เจาะหมุดล ไปแล้วก็
ลิ้นชักฮะ อันนี้คือตำแหน่งตู้เซฟ
ก็เอาสมุดธนาคารโยนออกมาเขาไม่เอาไปเขาเอาไปแต่ซองเงินสด
นี่คือจุดเก็บเงินสด 100,000 บาท นี่ฮะ
เขาก็มีเอานาฬิกาเอาจี้
ตามลิ้นชักต่างๆถูกลื้อออกมาแต่เอาไปเฉพาะของที่มีค่า
พอดีจี้มันเป็นพลอยเทียมทำจาก คุณพ่อเขา
เนี่ยฮะ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เขาเอาไปได้มีอะไรบ้าง ทองรูปพรรณ60 บาท ทองแท่ง90 บาท ชุดเครื่องเพชรมูลค่า 4,500,000 บาทนาฬิกาแบรนด์เนม3เรือนมูลค่ากว่า1 ล้านบาทพระเครื่องอีกจำนวนหนึ่งรวมทรัพย์สินที่เอาไปได้เนี่ย14 ล้านบวกกับเงินสดอีก 100,000 ที่อยู่ในตู้และในลิ้นชักเมื่อสักครู่นี้ เจ้าของเนี่ยเขาทำรายการไว้หมดเลยเห็นไหมฮะ มีภาพนิ่งออกมาทั้งหมดเป็นอย่างที่เห็นในภาพ นี่คือของที่อยู่ในตู้เซฟ14 ล้านนะตูน
ค่ะ
ของมีค่าทั้งนั้นเลยครับ ให้คุณผู้ชมดู จุดซ่อนตู้ จุดซ่อนตู้เซฟเจ้าของบ้านเนี่ยออกแบบพร้อมกับทาง built-in เลยก็คือให้ช่างเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเข้ามาทำพร้อมกับช่างที่ทำตู้เซฟ
คือทำฝาปิดทั้งตรงนี้แล้วก็ปิดตรงนี้แล้วก็เราจะเอาเสื้อผ้าวางตรงนี้
คุณผู้ชม จะเห็นว่าพอเปิดตู้ออกมา มันจะมี
เนี่ยเอา
บานประตูอีกบานหนึ่งเห็นไหมฮะซึ่งบานนั้นก็ล็อกไว้
แล้วก็ ดึงตู้เซฟออกมา
ตู้เซฟเนี่ยอยู่ตรงนั้นและจะเห็นรูที่พื้น ตู้เนี่ยถูกเจาะผนึกให้ติดอยู่กับพื้นตรงนั้นเลยด้วยนะ
นี่แล้วหมุดที่ยึดยาวขนาดนี้ค่ะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชม คือมันมีประตูหลายชั้น1คือประตูตู้ถูกไหม2คือประตูห้องลับ
ค่ะ
3คือประตูของตู้เซฟ3ประตูแล้วตัวตู้เซฟถูกยึดด้วยหมุดยาว
ตู้เซฟก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะแล้ว
คนร้ายมาถึงใช้เวลากับตรงนี้รู้ได้อย่างไรว่ามันมีห้องลับอยู่ตรงนี้คือถ้าเป็นเราเราอาจจะสมมติเราเป็นโจรอะ
วางตรงนี้
ใครจะมาค้นตู้เสื้อผ้า
คือตรงนี้ไม่ได้ว่างๆนะคะตรงข้างบนที่เป็นข้างบนน่ะ
เนี่ยเอาตรงนี้ หลุดออกมาแล้วก็
จริงๆมันมีอีกแผ่นหนึ่งปิด
ตู้เซฟออกมา
ใช่
แต่คนร้ายเขาแงะออกไปแล้ว
เนี่ยฮะคุณผู้ชมจะเห็นไหมฮะมันจะมีฐานสำหรับรองแผ่นปิดข้างบนด้วย เนี่ย มันที่ถ้าดูเผินๆก็เหมือนกับช่องธรรมดาช่องหนึ่ง คนร้ายมาถึงมาเอาตรงนี้ได้อย่างไร นี่ เรามีภาพซึ่งเป็นภาพจำลอง ลองดูนะฮะคนร้ายพอเข้ามาเนี่ยพอมางัดตรงนี้เขาใช้วิธีคือ งัดเอาตู้เซฟออกมาแล้วเอาผ้ามารอง ตู้เซฟหลังจากนั้นก็ดึงตู้เซฟออกมาไว้กลางห้อง
ก็คือใช้ผ้ารองแล้วลากจากผ้า มันก็จะลากมาได้
แล้วพยายามทำลายตู้จะเห็นว่าไอ้กลมๆสีเทาเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาแงะอันนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมปรากฏว่าพอแงะแงะไปแงะมามันหลุดออกมาก็ยังเปิดไม่ได้ก็เลยทำลายจากทางด้านบนเจาะออกมาเป็นรูจนกระทั่งเอาทรัพย์สินไปได้ ลองฟังเสียงของเจ้าของบ้านซึ่ง ไปแจ้งความที่สน.ห้วยขวางก็ยอมรับว่าคือก็ประมาทไม่ได้ฝากบ้านไว้กับตำรวจด้วยแล้วหนึ่ง คำถามแรกคือ ทำไมเก็บทรัพย์สินมีค่าไว้เยอะจังเลย
14 ล้านแน่
ทำไมเก็บในบ้านเขาบอกอย่างนี้ฮะ ทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยจริงๆต้องอยู่ที่ธนาคารแต่เมื่อช่วงเดือนตุลา64คุณพ่อเสียพอคุณพ่อเสียก็ต้องมีการเปลี่ยนธนาคารก็เลยเอาทรัพย์สินเนี่ยมาพักไว้ตรงนี้ก่อนกำลังจะทำเรื่องขอตู้เซฟที่ธนาคารใหม่ แต่กลับมาถูกทำอย่างนี้คำถามต่อไป คนใกล้ตัวหรือเปล่า สองผัวเมียเชื่อว่าไม่ใช่คนใกล้ตัวแต่เป็นไปได้ไหม ช่างที่มาติดตั้งตู้นี่แหละ
อืม
ช่างที่เป็นคนออกแบบตู้เซฟลับนี่แหละ เป็นคนยกพวกเข้ามาก่อเหตุหรือเปล่า
ก็เป็นได้ทั้งหมดอะค่ะแต่ว่าคนใกล้ตัวคือจริงๆก็ไม่สงสัยใครตามที่เรียนแจ้งไปแล้วอะค่ะก็มีแค่คน built-in ที่บอกเขาว่าจะติดตั้งเซฟตรงนี้ให้เว้นที่เอาไว้เพราะว่าเราตั้งใจทำปิดรอบด้านพรางตาอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ ตั้งก็คือบริษัทที่เราซื้อเซฟด้วยก็คือมาติดตั้งแล้วอาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ดีของครอบครัวดิฉันด้วยก็ได้ว่าแบบเข้ามาแล้วแบบโป๊ะเชะว่ามีทรัพย์สินเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่รู้เลยค่ะ
เท่าที่สังเกตดูเขาก็จะมีรอยรื้อตามเก๊ะเก๊ะไหนที่โดนล็อกอ่ะเขาก็กระชากออก
กระชากออกมา
เพราะฉะนั้นมันก็คิดได้ว่าแบบเขาก็อาจจะสุ่มแบบ สุ่มๆไปเรื่อยๆอันไหนแบบมีล็อกอาจแสดงว่ามีของสำคัญอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นเขาก็อาจรู้แล้วเขาก็ดึงออกมาอะไรเงี้ย
มีประเด็นน่าสนใจครับคุณผู้ชมครับญาติของเจ้าของบ้านบอกว่าคือเจ้าของบ้านเนี่ยออกจากบ้านวันที่14ปรากฏว่าช่วงค่ำของวันที่15ญาติมารดน้ำให้แล้วเห็น เป็นลักษณะธนบัตรสกุลเงินหยวนของจีนนะครับตกอยู่กลางสวน
อืม
เอ้ยตอนแรกมันไม่มี
ค่ะ
แล้วมันมามีได้ยังไงเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่15หรือไม่ ทีนี้มุมเพื่อนบ้านบ้างลองฟังดูฮะ
คืน15
ใช่
กี่คนฮะ
คนเดียวผู้ชาย
ผู้ชายคนเดียว
ใส่เสื้อดำแล้วก็ผมบ๊อบบ๊อบหน่อย
และ อ่าฮะ
เดินเดินแล้วก็เลี่ยงเลี่ยงวนๆแล้วก็เข้าไปในบ้านนั่นเลย
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อแล้ว
กล้อง
มีรถยนต์มาหรือเดินมา
เดิน
เดินมาใช่ไหม
แต่ผมว่าน่าจะมีมอเตอร์ไซค์จอดนะเห็นไฟแวบแวบแวบถ้ากล้องตัวเนี้ยมันจะเห็น
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์มีไฟแวบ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 อยู่
ครับ
นี่แหละครับ ทีนี้อย่างที่บอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเอ๊ะเป็นคนที่ออกแบบตู้หรือเปล่า คุณชยศมุกดาหารนักข่าวของเราไปที่ร้านจำหน่ายตู้เซฟที่เจ้าของบ้านระบุนะครับ คืออันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่ามันแยกกันนะฮะคนออกแบบก็ส่วนหนึ่งคนทำตู้ที่เป็นตู้เสื้อผ้าก็ส่วนหนึ่งตู้เซฟก็อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ส่วนของตู้เซฟเขายืนยันว่าเฮ้ยของเขาไม่รู้ไม่เห็นอยู่แล้วแต่เขาสามารถให้ข้อมูลได้ว่า ตู้มันหนักมากนะ59กิโลกรัม ตอนไปติดตั้งเนี่ยใช้กำลัง2คนนะถึงจะแบกขึ้นไปได้อันนี้มันต้องใช้มากกว่า2คนหรือเปล่าถึงจะทำได้ขนาดนี้
50 กิโลนี้มันมีความหนาของตู้เซฟแล้วมันมีสลักตู้เซฟเยอะอย่างน้อยต้องมา3 คน 4 คนถึงจะลากออกมาได้แล้วก็มาทุบกลางบ้านอะไรแบบนี้ต้องอุปกรณ์ที่แข็งแรงมากๆถึงจะงัดตู้เซฟได้แล้วต้องใช้เวลานานด้วยหลายชั่วโมงมีรถ 6-7 คันเนี่ยก็คือพนักงานก็คนเดิมหมดเลยคืออยู่ด้วยกันนานแล้วก็ไม่มีพวกต่างด้าวหรืออะไรเป็นคนไทยหมดอย่างรุ่นนี้ทำเสร็จแล้วก็เอาพวกญาติพี่น้องเข้ามาทำในบริษัทเราคือเราทำแบบครอบครัวแบบสบายใจได้เรื่องนี้ว่าไม่มีลูกน้องพี่เปิ้ลเป็นคนดีหมดเลย ยืนยันแน่นอนค่ะ
คงต้องอยู่ในการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่นะครับแต่ว่าทางบริษัทตู้เซฟบอกว่าคือถ้าจะทำลายได้ขนาดนี้เผลอๆใช้เวลาเป็นวันเลยนะแสดงว่าคนร้ายเขาต้องใจเย็นมากเลยนะถ้าจะอยู่ในบ้านแล้วทำลายขนาดนี้ใช้เวลาขนาดนี้
ถ้าใจเย็นมากกับอีกอย่างคือรู้หรือเปล่าว่าเจ้าของบ้านจะไม่อยู่ตั้ง3 วัน
ก็เลยกล้าที่จะเข้ามาก่อเหตุแล้วก็ทุบอยู่ในบ้านนานขนาดนี้ได้
แต่อีกมุมก็อ่ะมันสงกรานต์นะเนาะคนไปเขาก็ไปยาวกันใช่ไหมคะ
นั่นสิฮะอ้าวดูไว้นะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวตามคดีนี้กันต่อครับ